สวัสดีค่ะ ร้านเมเรสช็อปค่ะ รีวิวสินค้านะคะกับรถ Toyota Yaris ค่ะ ติดตั้งเป็นตัวกุญแจรีโมท Keyless Start ค่ะ ตอนนี้ติดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มจากตัวรีโมทกันค่ะ รีโมทตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวรีโมทตรงรุ่นค่ะ มีโลโก้นะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันล็อกค่ะล็อกกับฝากระโปรงท้ายค่ะ ตัวที่2ค่ะจะเป็นตัวรีโมท LCD นะคะ มันก็จะตาสวยงามเลยค่ะปุ่มพูดอยู่ด้านข้างนะคะ สไลด์ขึ้นมาค่ะ จะมีฟังก์ชันล็อกคลายล็อกนะคะเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทได้ด้วยค่ะ รีโมท LCD ตัวที่2นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ มีโลโก้เป็นตัวโตโยต้าขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะเป็นรีโมท LCD ตัวที่3ค่ะ จะเป็นทรงนี้นะคะ สไลด์ขึ้นไปค่ะ จะมีตัววันที่เวลาบอกนะคะ มีเปอร์เซ็นต์แบตบอกค่ะ ตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวรีโมทค่ะ เป็นประกอบรีโมทนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบเป็นรีโมทตรงรุ่นค่ะ แล้วก็จะเป็นรีโมท LCD สามารถอัปเกรดเป็นตัวกรอบกุญแจอย่างเดียวได้ค่ะ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตัวรีโมทตัวนี้ค่ะจะเป็นระบบ Keyless ค่ะล็อกอัตโนมัติค่ะโดยถือตัวรีโมทนะคะเดินเข้าใกล้ตัวรถค่ะเราจะทำการคลายล็อกอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะเราทำการ คลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลายล็อกแล้วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราถือตัวรีโมทนะคะ เดินออกห่างจากตัวรถค่ะ คือทำการล็อกอัตโนมัติค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องถือตัวรีโมทกดค่ะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบเมื่อสักครู่นะคะรถทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กว่านั้นนะคะ ตัวรีโมทตัวนี้ค่ะ ยังสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์จากนอกรถได้ด้วยค่ะเป็นระบบสั่งสตาร์ททางไกลนะคะ รถก็ใช้งานกันค่ะ กดเป็นฟังก์ชันนี้ค้างไว้ได้เลย แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สังเกตจากตัวเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะ ตัวรถเลยค่ะ ทำการสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟตรงปุ่มสตาร์ทค่ะ ขณะที่ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะยังสามารถกดล็อกรถได้ด้วยค่ะ กดล็อกนะคะ รถจะไม่ดับไปเหมือนระบบเดิมค่ะ จะเป็นอยู่ตรงตัวปุ่มหน้ารถนะคะแล้วก็ตัวไฟในรถค่ะ ไม่มีไฟดับนะคะรถยังล็อกอยู่ค่ะ อันนี้สะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบทำธุระนอกรถค่ะ จะเป็นจอดรถไว้และสะดวกซื้อต่างๆเข้าห้องน้ำนะคะ สามารถไม่ต้องดับเครื่องยนต์กดล็อกไปอย่างเดียวได้เลยค่ะ มาดูการดับสตาร์ทเครื่องยนต์จากตัวรีโมทกันนะคะ จะเป็นตัวรีโมท LCD ค่ะ สตาร์ทขึ้นไปนะคะ สไลด์ไปหน้าที่3ค่ะ จะเป็นฟังก์ชันสตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ค่ะ กดค้างไว้ได้เลย ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะจากตัวรีโมท LCD นะคะ ว่าหน้าตาสวยงามค่ะทัชสกรีน สามารถใช้งานได้หลายระบบเลยค่ะ เรามาดูปุ่ม Push Start ภายในรถกันนะคะ เปลี่ยนจากระบบกุญแจไขสตาร์ทเป็นปุ่มกดสตาร์ทภายในตัวรถค่ะ ติดตั้งเป็นตัวตำแหน่งใหม่นะคะ จะเป็นตัวเบ้านี้ค่ะ จะเป็นตัวรูกุญแจเก่าค่ะติดตั้งเป็นตัวรูทับกุญแจนะคะ สวยงามเลยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ กด1ครั้งค่ะ จะเป็นไฟ ACC ค่ะ กดอีก1ครั้งนะคะ จะเป็นตัวไฟ on ค่ะ สังเกตจากตัวแอร์นะคะ แล้วก็เป็นวิทยุค่ะทำงาน กดอีก1ครั้งค่ะ จะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานเหมือนตัวกุญแจเดิมเลยนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเหยียบเบรกแล้วกดที่ตัวปุ่มค่ะ1ครั้งค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานง่ายเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นกุญแจไขสตาร์ทเหมือนเดิมเลยค่ะ และสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะ เพียงเหยียบเบรกแล้วกดที่ตัวปุ่ม1ครั้งค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรามาดูระบบการขโมยของรถคันนี้กันนะคะ การที่เราทำการล็อกรถอยู่ค่ะ อาจจะมีการโจรกรรมรถนะคะ จะเป็นการคลายล็อกอย่างไม่ถูกต้องค่ะ คือการไม่คลายล็อกจากรีโมทนะคะ อาจจะเป็นการทุบประตูทุบกระจกเข้าไปในตัวรถค่ะ มาดูปุ่มสตาร์ทกันนะคะ กด1ครั้งค่ะ2ครั้ง3ครั้งนะคะ ไฟไม่ติดค่ะหน้ารถจะไม่ทำงานเลย ลองเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทดูนะคะ ไม่ติดเหมือนกันค่ะ ไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นนะคะ อันนี้สะดวกปลอดภัยมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่จอดรถไว้ใต้ตึกนะคะ หรือว่าเป็นคอนโด กลัวการโจรกรรมนะคะ สามารถใช้เป็นตัวรีโมทติดตั้งชุดนี้ได้เลยค่ะ รถจะไม่หายแน่นอน ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ จะเป็นทางเพจ LINE นะคะโทรศัพท์มือถือทั้ง2เบอร์หรือว่าอินหน้าร้านได้ทั้ง2สาขานะคะ ขอบคุณค่ะ